ขอเดชะ บัดนี้แผ่นดินของเรา สงบร่มเย็นดี กระหม่อมฉันทุกผู้ทุกนามทหารทั้งน้อยใหญ่ มีความสุขและมีความปลาบปลื้มที่เข้ามารับใช้เป็นข้าบาบริจา ขององค์พระนหัวท่านกฤษดา มาช้านานแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
รามิน
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าเราวันนี้
ขอเดชะฝ่าพระบาท กระหม่อมฉันอาจจะล้าไปบ้าง ตัวตาอาณาเขตต่างพระเนตรพระแทนพระองค์ท่าน แผ่นดินของเรา สูงที่สุดเพราะมีท่านเป็นผู้นำของแผ่นดินประชาราษฎร มีความสุขดีข้าพเจ้าก็มีความสุขดีทุกประการพะยะค่ะ
คำพูดเจ้าดีมีความหมาย พี่ชายเจ้า วันนี้นั่งนิ่ง
พระเจ้าค่ะ ด้วยยามนี้ ก็กระหม่อมก็คอยเป็นหูเป็นตา แทนพระองค์ท่าน เหล่าอนาประชาราษฎร์ แห่งแผ่นดินเรา อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ด้วยบุญบารมี ของฝ่าพระบาทท่านกฤษดาพระเจ้าค่ะ
จะเปรียบเราก็คือพ่อเมือง
อ้าวเฮทรงได้โปรดอาญาโทษมีพ้นเกล้าณบัดเวลานี้กองทัพจากอังวะบุรีพร้อมด้วยตองอูประเทศประชิดติดหน้าพระนครแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
มึงจะมากไปแล้วนะ
เกือบจะไม่รอดแน่
ไปไหนมาเนี่ย
ไปตามพวกมัน
ไปโถ่ไอ้
เดี๋ยวกองทัพไม่มาเราไปต่อกันไม่ได้
พระจอมศึกนึกกระสันพระไทย เสียวสั่นอยากสู้
รีบไปแกะออก
ในเมื่อข้าศึก มันมาสู่ จะไปสอน ไปสู้พวกซา ทหารทุกคน ฟังคำ อย่าได้คลั่นคลามความคิด
สั่งมาเถิดพะยะค่ะ
ความแค้นขังขึง ถึงขีด ยามกู้ ต้องคิด เข็นฆ่า พวกบ้าสงคราม ต้องทำให้เข็ด บังอาจ เหยียบเขต ชายคา มินทารามินทัพนะ พันทัพสองเราเองกฤษดาจะเป็นทัพหลวงติดตามไป
ส่งพระเสด็จ
ยกทัพเหยียบถิ่น กูมินทา อย่าได้ ประมา รามิล
ท่านพี่ไม่ต้องห่วงข้า
พวกมันต้องเสีย อดสู้ หากเรายังอยู่ มันก็อย่า รีบไปกันเถอะเพื่อน
เตรียมตัว
จึงสั่งทัพรัง และทัพรวง เราจะไปทวง อำนาจ ตองอูมันกล้า ชะตาต้องขาด เพราะเรา ไม่ปรารถนา เตรียมจัดให้ผลพวกเรา
ขอเป็นเกือกทอง
เตรียมตัว
รองพระบาท
ไป
ขององค์พระราชบุตร บาปกรรมไม่กลัว
ไปกันหมดเลย
หัวมันต้องกุด ดับอมนุษย์ บาปนา ไอเรื่องการลบ ไม่ลดละ ควบขี่ อัศวะ ลีลา
เขาไม่เว้นวรรคให้เราร้องกันมั่งอ่ะ
อ่าไม่ให้ร้องเลย
เราไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวมันก็มากัน
ใช่
เฮ้ยฟังมันนี่เต้
ตอนนี้ ทหารกำลัง ขี่ยาบ้า
บ้าอะไรล่ะ
อะไรอ่ะ
ขี่อาชา
ม้า
มาเออ รู้สึกว่าม้าท่านขุนพลจะน้อยกว่าตัวขุนพลนะเนี่ย ไอ้ห่าทำไม ทำไมกรมของกูม้าบดวะ
หมาตัวกระติดหนึ่ง
ไม่กล้าขี่ม้า
ทำไม
ด่านเยอะจัง
ไม่เกี่ยวกัน
เหรอ
ไม่เกี่ยวกัน
มีเสียงหมาพยศด้วย
อ่ะ ของกูดี
ไปเอามาออกมา เอามาเผื่อกูด้วย
หักทีละครึ่งได้ไหมล่ะ
มาเอามาไม่พอเดี๋ยวกลัวมอไซค์ไป
บ้าไง แหมเข้าใจเอามาเหมือนตัวมึงเลยนะ
พร้อมแล้ว
สวยงามมาก ท่านี้เขาเรียกว่าม้าเหยียบขี้เลนสะบัดขาออก
โอ้โห
ไม่ใช่
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไง นึกว่าเหยียบขี้เลนแล้วขี้เลนติด ม้าพัน กองแพะแบะ มาแล้วมาแล้ว นี่ของแท้แน่นอนครับม้าสีส้ม
มองไงสีส้มสีแดง
เอาเหรอ แสดงว่าเป็นตัวแถม
ใช่
มินทารามินขวัญเมือง รับคำสั่งจากพระนหัวกฤษดาเป็นทัพหน้า ราชบุตรกฤษดาเป็นทัพหลวงติดตามเข้าสู้ศึกแผ่นดินอังวะและตองอู
เบาเบาแม่ตัวนี้คึกดีเว้ยตัวนี้คึกดี เดี๋ยวเข้าไปจะเข้าไปสักหน่อยกูจะหักหางมา
มาไม่เท่าไหร่ไอ้
ทำไม
ไอ้คนขี่เริ่มหอบแล้ว
เป็นกิริยาของม้า ไอ้นี่มันวางแผนไว้ดีมันไม่มันไม่คึกขนองไอ้ตัวเนี้ยมันไปเนิบเนิบ อันแน่นเนียนซะด้วย <laughs> ยิ้มกิ่มยิ้มกิ่มเอามาอีกแล้วนี่ อันเนี้ยมันน่าจะเกะกะนะน่าจะแกะออกมาอยู่ที่กู
ตัวเนี้ยแข็งแรง
รู้ได้ยังไง
กูลองดูดไปขาแล้ว
<laughs> แหมถ้าม้าตัวนี้นะถ้าลองได้ตั้งวงนะจะว่าคุณเอ้ยให้ซ่านได้หมดเลยละม้าตัวเนี้ย นี่
มีไซส์มีไซส์
อ่ะ ขี้เลนติดดีขี้เลนติดอีกแกสะบัดทิ้ง
มาตัวนี้ไม่ต้องกลัวเหนื่อย
ทำไมอ่ะ
ออกกำลังประจำ
เฮ้ยจริงอ่ะ
ตีห้าตื่นแล้ว
ตื่นมาวิ่งออกกำลัง
ตื่นมาเยี่ยวแล้วก็นอน
โอ้ยไม่น่าตื่นมาหรอกพ่อคุณเลย
มันมืด
อ๋อ อันนั้นนั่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 นเบาเบาเบา อ่ะถอดแฮ่แฮ่ แม่ตัวนี้โฉบดีจังเลย
แน่
แสดงว่าม้าตัวเนี้ยชอบเที่ยว
โอ้โห ทำไมรู้
ดูสิดูท่าเต้นรู้เลยกูจะไปไม่ไป <laughs> กูจะไปไม่ไป ถ้ามีพวกแล้วไปยาวตัวเนี้ย แม่ม้า
น่ะ
กลัวจะเป็นม้าตุ๊ดว่ะ
ใช่
เอวอ่อนจังเลยม้าตัวเนี้ย
อันนี้ม้าหนุ่มอายุประมาณสิบแปด สิบเก้าแต่คนขี่จะห้าสิบแล้ว
ว้าว ให้พระองค์ท่านมาแล้ว
มาแล้ว
งานที่แรกก็งานที่แล้วก็อย่างนี้แน่
อ่า
โอ้สุดยอด
ยอดยอด
หลอดไฟแตกไปสาม งานนี้จะกี่ดวงนับเอา สังเกตไฟข้างหน้ากระจกไม่มีแล้วแน่แน่ โอ้เอ้ยโอ้เอ้ยอยู่หลายคนไม่หานนะน้อง
อีวันนั้นลำอย่างเงี้ย
ทำไมครับ
แม่ร้องกรีดเลยหน้าเวที
โอ้โหสวยความสวยงามหวาดเสียว
หอกหลุดไปข้างล่าง
โอ้เอ้ยถอยหลังมาหน่อยลูก <laughs> เสียวเว้ย เอ๊ะทำไมไวจังตัวนี้ อ๋อม้าขาเสีย บอกแล้วอย่าเล่นบอล ม้าเกียมออกรบ ทหารทุกกรมกอง
วอหนึ่งเรียกวอสอง
ทำไม
ให้เจ้าหน้าที่ล้อมตำรวจไว้ก่อน
ไอ้บ้าไอ้บ้าให้เจ้าหน้าที่ล้อมตำรวจตำรวจก็คือเจ้าหน้าที่
ได้ไปพร้อมกัน
อ๋อ ไปแล้ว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 ไอ้ตัวไอ้ตัวแดงนี่มันรู้หน้าที่จริงๆเว้ย
มัน มันคึกจริงๆอาย
มันกินเงียบ ไปแล้วพระองค์ท่าน
ไปไป
ไป
ไปเถอะ
ไปขึ้นมอไซค์ข้างหน้า
นะ
ไปไป
เชิญ
ทหารล้อมไว้ก่อน
ต้องการหัวบัณฑิต
กูขี่ไม่ทันเขา
องค์กฤษดาเราปรารถนา สิ่งเดียว แม้นถูกบังคับ ขับเคี่ยว ก็ไม่ลดเลี้ยวรุกไล่
เรือจะไม่มัวคุยโมให้รีบโผล่เข้ามาพวกท่านเราก็อย่าช้าบ่งชี้ ประเดี๋ยวจะพับ จะดับเป็นผี ฟังคำเรานี้ก็อย่านาย
กูยกทัพมา ฟังข้าดังหมาย อยากจะชิงชัยขอชี้ พวกมึงต้องพับดับไปเป็นผี หากใครคิด
เดี๋ยวก็มือ
ร้องดีชาติใด
เรามาปลดแอก ออกจากอก
ระวังตัวด้วยพระเจ้าค่ะท่านพี่
เราจึงได้ยก ทัพมา โอกฤษเอ๋ยกฤษดา ท่านอย่าลบหน้า ไปไหน หัวของเจ้า เราขอจองกฤษดา
ชื่อรถ
นั้นต้อง คราวตาย
ยืมมีดบ้างนะ
ระวังตัวด้วยพระเจ้าค่ะ
นี่หรือคือไพร่พลทหารของกฤษดา
ทุกคนระวังตัวด้วย
ร้องตวาด
พระบาท
ไอชาติสวะ
กระทืบแรงจัง
ทั้งพวกอังวัง ตองอู เดี๋ยวจะหมดสิทธิ์ อย่าคิดมาสู้ ถ้าหากลองดูเจอได้อีก
ดุจยมทูต สุดทิฏฐิ
ระวังตัวด้วยลามิน
ร้องข่มสติ ศัตรู ถ้ามึงอวดใหญ่ เราไม่ให้อยู่ ใครจะเป็นผู้ แพ้พ่าย
มึงต้องเตรียมตัว ต่อโรง ถ้ารอตายโหงคงเฮง มามาแค่ไหน ไม่ไหวความเจ๋ง อยากรู้ จะเก่งแค่ไหน
หยุดการกระทำ ขอทามอย่าเทียง ให้หยุดไว้แค่เพียง นี้พอ พวกเจ้าของขัด เราตัดข้อ ผิดยี่ห้อ เสียหาย เดี๋ยวจะชอกช้ำ ฟังคำราชา พวกเจ้า นั้นจะ ปลาชัย
บังอาจนัก
สั่งสอนมัน เสร็จพี่ไม่ต้อง
รับได้เก้าใช่ไหม
หม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ
จัดการ
ไม่ต้องกลัวกูจับตัวประกันได้แล้ว ปลอดภัยไว้ก่อน
ฆ่ามัน
ต้องกลัว ทหารมันตัวเล็กกว่าเรา
อ้าวเฮ้ โอ้ยทำไมลิเกคณะนี้ทำไมเยอะแยะจัง ระวังตัวด้วยเฮ้ย
เอาไป
ระวัง รอไว้
จัดการสู้มัน
จัดการ
มึงเข้าไปเคลียร์
จัดการเลยไอ้ผู้ ดูที่มือใครมือใคร
เอาวะ
มือใคร
ถ้านิ้วใครหลุดแสดงว่าชนะ
เราว่า
มึงถอยแล้วถอยแล้ว
กูจะไปเรื่องกัน
รอมันไว้
ไม่ต้องกลัวตัวประกันอยู่นี่แล้ว เอาเอ
ล้อมไว้
อุ้ย
ท่านพี่
เฮ้ย
มาตั้งเยอะกูไม่น่าแพ้เลย
ไป หน้าไอ้หน้ามืดถีบกระทั่งเด็ก เออ
กับเด็กนี่กูเก่งไม่ต้องกลัว
กลัวหัวมอน
ทัพครั้งนี้ ด้วยพระเนตรดู ก็รู้แท้ไม่ผิดเพี้ยน
คุมมันไว้
ด้วยกองทัพทั้งสอง
อย่าอย่า
คงจะเข้าร่วมระหว่างอังวะและตองอู แต่จะมาแข่งข้อกับกูกฤษดาน่ะ มันคงเป็นไปไม่ได้ ขวัญเมือง ด้วยตองอูและอังวะ ได้ส่งเครื่องราชบรรณา ตรงตามกำหนดหรือไม่
ตรงตามกำหนด แต่บัดนี้ ขาดการส่ง มาเป็นเวลาสามเดือนแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ขาดการส่ง หรือว่าพวกเจ้า คิดจะแข่งข้อเดียวเรากฤษดา
หาได้เป็นเช่นนั้นไหม ข้ามหาราช มินเยิง แห่งตองอูประเทศ ด้วยแผ่นดินของเรานั้น ข้าวยากหมากแพง ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ไม่อุดมสมบูรณ์ เหมือนดังเช่นแผ่นดินของพระองค์ท่าน
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าอย่าเอออย่าอย่า
จะตกอยู่ใต้อำนาจ แห่งรานาไทย มันเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน จึงได้เคลื่อนแสนยานุภาพ เหยียบแผ่นดินแห่งรานาไทย แต่เอาเถิด ในเมื่อข้าพเจ้า ไม่สามารถที่จะรับมือของพวกท่านได้แล้ว ถ้าหากว่าท่านเมตตา ข้าพเจ้าก็จะนำพาเข้าสู่ตองอูประเทศ
เข้าสู่ตองอู
ปรารถนาสิ่งใด มีหรือคนเยี่ยงข้า มหาราช มินเยิง จะให้พวกท่านเสียน้ำใจ
ถ้าเป็นเช่นนั้นทุกคนในสถานที่นี้ฟังคำนำรัสเร่งปฏิบัติตาม
รับเลยเก้า
คุมตัว ทุกผู้นำ มุ่งหน้าเข้าสู่ตองอู กูจะไปดูให้รู้ความ ว่าอย่างที่มหาราชมินเยิงแจ้ง เท็จจริงประการใด ถ้าหากว่าข้าวยากหมากแพงเป็นจริงดังคำที่เจ้ากล่าว ด้วยโทษครั้งนี้ เราอาจจะประวิงให้เจ้า แต่ถ้าหากว่าผิดแม้แต่คำ
ไอ้นี่สำคัญ
คิดบท กับบทด้วยใจเรา ตองอูและอังวะ จะกลายเป็นทะเลเพลิง
ไป
ไปเถิดท่าน
เชิญเถิด
คุมตัวไป
ข้าไม่อยากทำร้ายท่าน
ไป ไปแน่
ไป
มึงอย่าหันมานะเฮ้ย
คุมไอ้ตัวเล็กไป เออ
ไอ้นี่สำคัญนะกินเยอะ
ฉากนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับดาวร้ายฝ่ายหญิงครับดวงใจ ดารา รับบทบาทแสดงเป็นกันซี ซึ่งเป็นชนวนเอก ในการศึกการสงครามในครั้งนี้ระหว่างอังวะตองอูและลานาไทย และติดตามไปด้วย นางเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดีครับ นารากรนาทินิต และ นางเอกแอนนาลูกบางหลวง
นังแทน ท้อง วังหลวง เรายัง เป็นห่วงไม่หาย ศึกครั้งนี้ นี่ชะไหน จึงมีทัพใหญ่ มาขยี้ วันเดือน เคลื่อนคล้อย ฉันเองเฝ้าคอยฟังข่าวเพราะอยากจะรู้ เรื่องราว เป็นห่วงพงเผา น้องพี่ใจยังประเทืองเรื่องทัพ นานแล้วไม่กลับเสียที
นี่วันก็เคลื่อนเดือนก็คอย จิตใจละห้อย คอยหา ทำไมกองทัพ ไม่กลับมา ใหญ่นี้นะ กันเลยนี่ ศึกครั้ง นี้ คงมีปมด้อย นึกแล้วไม่ค่อย จะด
พระคณิษฐาน้องพี่
ี ถวายบังคมได้ไหมคะ
พี่เป็นห่วงเสด็จพ่อเหลือเกิน ศึกครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเยี่ยงใดบ้าง ขอให้คุณพระคุ้มครอง เสด็จพ่อพร้อมด้วยเหล่าทหาร สาธุขอให้ทุกคนปลอดภัยกลับมา
กันซี
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเพคะ
ด้วยเถิด
ช่วยพ่อด้วยลูก
กองทัพคงจะกลับมาด้วยเร็ววัน
ก็นั่นน่ะสิพี่เป็นห่วงเหลือเกินน้องพี่ เสด็จพ่อเสด็จพ่อกลับมาแล้วถวายบังคมไหมคะ
เสด็จพ่อ เป็นอย่างไรเล่า เสด็จพ่อเพคะ พระเนตรที่ไหลนอง
เสด็จพ่อ
เกิดจากอะไรกันเล่า
พระพากลับมาแบบนี้ หมายความว่ายังไงเพคะ
ลูกหญิงของพ่อทั้งสอง
เพคะ
เธอ
เช่นกันสีฟังพ่อให้ดีนะลูกนะ ด้วยบ้านเมืองของเรา ข้าวยากหมากแพง ตกอยู่ใต้อานัต ของรานาไทย พ่อได้เคลื่อนแสนยานุภาพ เหยียบแผ่นดินของกฤษดา ผลสุดท้ายแล้ว พ่อได้พ่ายแพ้กลับมาลูก
ตายแล้ว
หมดทางแก้ไข
เสด็จพ่อ
ไม่มีสิ่งใดอีกแล้ว ที่จะช่วยเหลือแผ่นดินของเรา พ่อได้เชิญกฤษดา มาณแผ่นดินตองอู พ่อด้วยการ ขาดส่งสวยเครื่องราชบรรณาการ พ่อไม่รู้จะหาที่ไหน ไปถวายแด่กษัตริย์กฤษดาได้เลยลูก
มีสิ่งใดที่หม่อมฉันกันสี
เสด็จพ่อ
ที่จะช่วยชาติแผ่นดินได้บ้างไหมเพคะ
ใจเย็นๆนะเพคะ
แม้แต่ชีวิตหม่อมฉันหม่อมฉันก็ทูลถวายให้ได้ เสด็จพ่อดำรัสมาเลยเพคะ
กันสีลูกพ่อ ก็มีหนทางเดียวเท่านั้นเองแหละลูก